ครับหัวหน้าครับสวัสดีครับทุกท่าน เนื่องในวาระโอกาสอันเหมาะสมนี้ขอเชิญทานสินค้าจากขั้วโลกเหนือครับสินค้าชนิดนี้สูตรมาจากขั้วโลกเหนือโดยตรงสามารถทานและดูดดื่มได้นั่นก็คือไอศครีมครับแต่ว่าเป็นไอศครีมที่มีชื่อเสียงยาวนานที่สุดในโลกเรียกว่าไอศครีมโบราณแท่งละ10 บาทมี6รสชาติมีรสเผือกถั่วดำนะครับกะทิกาแฟใบเตยและทุเรียนเราสามารถทานได้ในขณะนี้และสามารถที่จะเก็บไว้ในช่องฟิตของตู้เย็นได้ถึงเวลาโอกาสอันเหมาะสมเราสามารถทานและดูดดื่มได้รับไว้สักแท่งนะครับหัวหน้าแท่งละ10 บาทเอง
หกแท่งครับ
ครับได้เลยครับหัวหน้า มันต้องมีคำนำนะครับเนื้อเรื่องและบทสรุปนะครับหัวหน้า
ผมมักลูกเราสิล่ะ ว่าอยากกินหรอกแต่ว่ามักแถมที่เล่น
บ่เว้าต่อบ่ครับเบิดแล้วบ่
คือบทสรุปก็คือรับหรือไม่รับมันเป็นการใช้ระยะเวลาแค่1 นาที ในการทำงานนะครับ
โอ้หนึ่งนาทีอีหลี
เพราะว่าลูกค้าจะไม่ชอบคำพูดฟุ่มเฟือยลูกค้าไม่ชอบฟัง เพราะเขาเกิดความเบื่อหน่ายเร็วนะครับหัวหน้า
<laughs> ครับผม
ครับขอบคุณครับหัวหน้า ครับ สวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับทุกท่านครับ
เอาหกรถเลยวะ